81.4 EFM สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ การคิดบวกนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่เมื่อไหร่ที่คุณสามารถคิดบวกได้แล้วนะเพื่อนๆ ชีวิตของเพื่อนๆนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพลัง ซึ่งมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข โดยปราศจากความทุกข์เลยทีเดียว และวันนี้กระผมก็มีพลังชีวิตเคล็ดลับคิดบวก มาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ 9 วิธีคิดบวก 1. ผูกมิตรกับคนที่คิดบวกนะครับ เมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีทัศนคติที่ดี เราก็จะค่อยๆซึมซับพลังงานด้านบวกมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ความคิด การกระทำหรือคำพูดเปลี่ยนไปในทางที่ดี ส่งผลให้เรานั้นมีอารมณ์แจ่มใส ความรู้สึกที่ดีจะนำมาซึ่งความคิดดีๆ ซึ่งส่งผลดีกับชีวิตของเราอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว ที่สำคัญคนคิดบวกย่อมมีพลังงานชีวิตมีความกระตือรือร้นมากกว่าคนที่อมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขานั้นจะขาดแรงใจในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 คือผูกมิตรกับคนที่คิดบวกเข้าไว้นะครับ มาถึงข้อที่ 2 รู้จักคุยกับตัวเอง ในแต่ละวันต่างคนก็เจอเรื่องราวมามากมาย มีความรู้สึกนึกคิดไปต่างๆนานา ดังนั้นต้องคุยกับตัวเองทำการเปลี่ยนแปลงมุมมอง ความคิดลบเหล่านั้นเสียใหม่ ลองคุยกับตัวเองให้มากขึ้น บอกกับตัวเองให้เชื่อมั่นว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม ให้กำลังใจตัวเอง และเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองให้มาก 3. หยุดจับผิดคนอื่น แล้วหันมาใส่ใจตัวเอง เลิกมองคนอื่นด้วยอคติ โดยการเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน หรือศูนย์กลางของจักรวาล เพราะคนทุกคนนั้นย่อมมีมุมมองความคิดที่แตกต่างกันออกไป เอาเวลามาหาข้อเสียและจุดบกพร่องของตัวเองจะดีกว่า เพื่อนๆครับ เพื่อที่จะพัฒนาและแก้ไข ดึงศักยภาพในตัวเองออกมาให้มากๆ แล้วทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้น จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น มาดูข้อที่ 4 กันนะครับ จดจำเรื่องราวดีๆ การจดจำเรื่องราวดีๆ ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้น แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้ จิตใจเบิกบาน ดังนั้นลองจดจำเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้น เวลาเจอความทุกข์แล้ว ย้อนกลับไปอ่านเรื่องราวดีๆ ซึ่งจะช่วยบรรเทาความทุกข์ได้มากเลยทีเดียว และทำให้เรามีชีวิตที่สดใสมากขึ้น 5. อย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ความกลัวและความกังวลมักจะเป็นอุปสรรคให้เรามองโลกในแง่ที่ไม่ดี หรือพูดง่ายๆคือให้เรานั้นมองโลกในแง่ที่ดีนั้นไม่ได้ ดังนั้นอย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ละเลย หรือไม่นึกถึงอนาคต แต่ควรใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผนและรอบคอบ อยู่กับความเป็นจริงให้มากที่สุด และทำปัจจุบันให้ดีเข้าไว้นะครับ ข้อที่ 6 ไม่ดูถูกตัวเอง การดูถูกตัวเองบ่อยๆ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำจะก่อให้เกิดทัศนคติในเชิงลบทำให้เกิดความไม่มั่นใจ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนจากการดูถูกตัวเอง แล้วหันมาให้กำลังใจตัวเอง สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ลงมือทำไป จะดีหรือไม่อย่างไร ทุกอย่างล้วนมีโอกาสพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอนะครับเพื่อนๆ 7. รู้จักปล่อยวาง เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป โดยเฉพาะความทุกข์หรือปัญหา มันจะทำให้เรานั้นเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ลองเปลี่ยนความคิด และปล่อยวางกับบางเรื่องที่เอามาคิดแต่ไม่เกิดประโยชน์จะดีกว่า เพื่อให้ชีวิตก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีความสุขนะครับ ข้อที่ 8 ลองหาสิ่งเล็กๆทำหรือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดูนะครับ เพราะเวลาที่เราได้ปลดปล่อยความสุขออกมา สละเวลาในแต่ละวันเพื่อบันทึกสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตอย่างมีความสุข อย่างเช่นอ่านหนังสือการ์ตูน ดูหนังฟังเพลง วาดรูป หรือทำอะไรก็ตามที่เป็นงานอดิเรกที่เราชื่นชอบ หรืออาจจะเล่นดนตรี หรืออาจจะเล่นกีฬา หรืออาจจะว่ายน้ำซึ่งสิ่งใดก็ได้ที่ทำให้เรายิ้มและอารมณ์ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ควรที่จะทำมันนะครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่ 9 นั้น รอบคอบให้มากๆ การสร้างแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์ให้กับตัวเอง ด้วยการลองทำสิ่งใหม่ๆ กล้าลงมือทำแบบเด็กๆ ที่กำลังสนุกสนานกับการเล่นบางอย่าง การเป็นผู้ใหญ่ แต่ลงมือทำเหมือนเด็กๆนั้น จะทำให้เรานั้นรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เราทำแต่ต้องตั้งใจทำให้สุดความสามารถนะครับ มองทุกอย่างให้รอบคอบ มองภาพรวมให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน โอกาสที่เราจะพลาดนั้นมันมีน้อยมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ 814 AFM วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งชีวิต